โอเคค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ กราฟทองคำกันสักนิดนึงนะคะ ในวันนี้เนาะวันอาทิตย์นะคะ ก่อนลุยสัปดาห์หน้านะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จบให้เราอ่านราคาทิศทางไปทางไหนได้บ้างนะ เดี๋ยวขอปรับอันนี้สักนิดนึงนะ เราจะได้เห็นว่ามันคือราคาทองคำใน time frame ที่เท่าไหร่กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทองคำในสัปดาห์นะคะ ที่ปิดราคาของ week มานะคะ มาดูแท่งเทียนกันสักนิดนึงเนาะ แท่งเทียนก็คือมีการกลืนกินเป็นแท่งเขียวขึ้นมานะคะ ตบราคาขึ้นมา แต่ข้อควรระวังถามว่าการปิดการเคลียร์ไส้บวกกับการปิดเนื้อที่ปริ่มๆให้เราเห็นหน่อยนึงเนี่ย สิ่งที่เราสังเกตได้คือ เหมือนกับการที่แบบตบคืนกินมาปิดบนเนาะ แต่สิ่งที่เราต้องสังเกตเลยและห้ามพลาดนะคะ ห้ามพลาดก็คือเปลี่ยนจากรับกลายเป็นต้านนั่นเองนะคะ นี่คือข้อควรระวังเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบสังเกตอยู่ว่าเฮ้ยมันพุ่งมาแรงขนาดนี้แล้วมันต้องขึ้นต่อแบบเฮ้ยแน่ๆคำว่าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องข้อควรระวังนะ เพราะว่า ถ้าเขาติดโซนนี้นะคะเขาติดโซนนี้ใน week เนี่ย volume เนี่ยต้องผลักดันราคาขึ้นอีกแท่งหนึ่งที่ขึ้นจบแท่งเขียวนะคะ ขึ้นจบแท่งเขียวนะ ถึง จะบ่งบอกราคาการกลืนกินขึ้นมาว่าวันนี้ confirm ว่าจะเป็นขาขึ้นโอเคไหมแต่วันนี้ถ้าสมมุติว่าเขาตบราคาร่วงลงมานะคะ และยังไม่ชนะ ตรงนี้ 1918 1920 แล้วกันนะคะ ให้โซนประมาณ 1920 เนี่ย สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องระวัง ขาขึ้นขาลงกันอยู่ ยังต้องระวังขาขึ้นขาลงกันอยู่ดีนะคะ ทีนี้นะคะมาดูต่อไป อันนี้คือตีไว้ก่อนนะ จาก รับกลายเป็นต้านนั่นเอง เดี๋ยว รับกลายเป็นต้าน นะคะ อันนี้คือข้อควรระวังนะคะ ของ time frame week ของ time frame week นะคะ แปะไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มาดูกันแล้วใน time frame เล็กๆเนี่ย แรงของเขาเนี่ยบอกอะไรเราบ้างนะคะ วันนี้มาโซนนี้ใคร sell ไว้ก็มีโอกาสได้เก็บกำไรกัน ใครคิดว่าวันนี้ถ้าร่วงลงมาแล้วจะ buy ก็มีโอกาสที่เราสามารถเก็บกำไรได้เช่นกันนะคะ แต่ทีนี้เราจะ sell โซนไหน buy โซนไหนเรามาดูกัน ขอดู time frame ใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะว่ามันมีโอกาสเด้งไปถึงโซนไหนได้บ้าง ปัจจุบันแตะที่ 38.2 นะคะ ปัจจุบันนะ เราตีได้เลย สิ่งที่เราสังเกตเห็นนะคะ หลักๆนะคะ 3 5 6 7 นะคะ 4 ราคานี้เป็น 4 ราคาที่กำลัง test อยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ขึ้นไป 6 เนาะ ยังไม่ขึ้นไป 61.8 นะคะ ก็ เมื่อถึงเนาะก็มีโอกาสที่แบบวางแผนตรงนั้นนะใน sell ได้นะ ใน time frame เล็กก็น่าจะชน ใน time frame เล็กก็น่าจะชน supply พอดีนะคะ น่าจะชน supply พอดี อันนี้คือกลางรอบใหญ่นะคะ กลางรอบใหญ่ตีไว้ก่อน ทีนี้กลางรอบเล็กก็คือ swing high swing low นี้นะคะ กลางรอบเล็กก็แตะพอดีเลยตรงนี้นะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น 38.2 ด้วยนะคะใส่ไว้ใส่ไว้จะได้ไม่ลืมเนาะ ต่อไปมีราคาไหน50ตรงนี้ 61.8 ตรงนี้นะคะ แปะไว้ก่อนนะมีโอกาสที่จะราคามีการไหลวิ่ง ไปวิ่งมานะคะ โอเคอันนี้คือใน time frame week นะคะ ก็มีโอกาสขึ้นไปชนแล้วเด้งนะคะก็ใช้เทรดได้อยู่จังหวะเหล่านี้นะ เราไปดูใน time frame เล็กว่าเขาบอกอะไรเราบ้าง day volume day เต็มเลยนะคะจบเป็นแท่งเบสก็มีโอกาสขึ้นต่อเคลียร์ครึ่งแท่งแล้วด้วยนะคะแต่ week เนี่ยมีโอกาสจบ การเคลียร์อีกครั้งไหมนะคะด้วย day มีการเคลียร์แล้วเนี่ยน่าจะดันขึ้นเลยมากกว่านะ จากทรงบอกนะคะแต่ในวันจันทร์เนี่ยไม่น่าจะวิ่งผันผวนแรงอะไรมากมายอาจจะแบบมีการย่อลงนิดหน่อยนะคะตามราคาของ time frame ย่อยที่หมดแรงขึ้นเนาะแต่ว่า time frame day ก็ยังคงบอกว่ามีโอกาสดันราคาขึ้นนะคะ หลุดได้ของ support resistance นี้ก็คือจากรับกลายเป็นต้านโซนนี้นะคะก็จะไปเล่นในกรอบบน โซนนี้ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนอะไร ก็เป็นโซนของ50ของ Fibo Week นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นโซน supply นะคะของ Day เป็นโซน supply ของ Day ตีไว้ โซน supply ของ Day ค่ะ แล้วก็ แรงดีนะคะของ Day ยังแรงดีอยู่นะคะมาดู4ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่ง4ชั่วโมงมีการย่อตัวหลุดแนวรับนะคะตอนนี้ชนจากรับกลายเป็นต้านก็มีโอกาสเด้งลงเนาะมีโอกาสเด้งลงใน time frame ย่อยนะคะแล้วก็ดันราคาขึ้นตอนนี้สิ่งที่เขาเข้ามาแล้วเขาเด้งเลยก็คือโซน demand นะคะที่ชนแล้วผลักดันราคาทันทีในเมื่อวานเนาะไม่ใช่ในเมื่อวานในวันศุกร์นะคะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะโซนดีๆราคาสวยๆในการหาจังหวะเข้าไปนะคะก็มีโซนไหนบ้าง ไปเลยนะคะโซน 61.8 โซน 50 นะคะ 50 เนี่ยใช้ไปแล้วนะเหลือ 61.8 นะคะแล้วตีไว้ก่อนเลย 78.6 นี่คือแนวรับราคา buy ของเรากัน เตรียมโซน buy นี่ โซน sell อยู่บนนะคะโซน buy อยู่ล่างนะคะถ้าย่อมาถึงก็มีโอกาสที่จะแบบเข้าขา buy ก็ค่อนข้างดีนะคะ โซน buy กดผิดนะอ่ะโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของการเข้าออเดอร์นะคะซึ่งแรงก็ค่อนข้างบ่งบอกอยู่ว่ามีโอกาสดันราคาขึ้นแต่ก่อนขึ้นเนี่ยด้วยการซอยแท่งเทียนมีโอกาสพักตัวก่อนจะไปดังนั้นถ้าย่อลงมาเล่น buy ค่อนข้างสวยกว่านะคะเล่น buy ค่อนข้างสวยกว่าจากพฤติกรรมราคาเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาอยู่เลยว่าอยู่แนวรับไหนนะคะมารับนี้นี้หรือนี้นะคะก็วางแผนในการเตรียม buy กันได้15 นาทีก็ไม่มีอะไรเยอะก็พักตัวนะคะพักแรงก็มีโอกาสลงมาก่อนเนาะเพราะเปลี่ยนรับกลายเป็นต้านและมีการซอยราคาที่มีการพักตัวก็มีโอกาสดันราคาขึ้นยากแต่ถ้าดันราคาขึ้นไปได้ก็ชนต้านแล้วก็เด้งก่อนดังนั้นใครวางแผนเทรดนะคะการชนรับชนต้านเนี่ยโซนเหล่านี้ก็สามารถ sell ได้ sell ได้ sell ปุ๊บนะคะก็เก็บสั้นกันไป Sell ปุ๊บก็เก็บสั้นกันไปโซนนี้ไม่ไกลกันมากเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรับเป็นต้านนะคะของ time frame ใหญ่นะคะแล้วก็มาติดโซนแนวต้านนะคะของ time frame ย่อยดังนั้นเนี่ยตอนขึ้นไปชนเนี่ยในครั้งถัดไปเนาะในวันจันทร์เนี่ยก็มีโอกาสใช้โซนนี้แล้วเราสามารถเก็บกำไรสั้นๆกันได้นะคะในขา sell นะคะส่วนขา buy ก็รอให้มาถึงโซนก่อนแล้วค่อยเข้า buy กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในการอัปเดตกราฟในวันนี้นะคะซึ่งวางแผนเตรียมก็คือในสัปดาห์หน้ากันว่าเราจะวางแผนในการเทรด เราจะวางแผนในการเข้าออเดอร์กันโซนไหนแล้วทิศทางของราคาจะไปทางไหนกันบ้างไปดูเดือนกันหน่อยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีการจบเดือนนะคะในกลางสัปดาห์ เดือนจะจบเป็นยังไงนะคะ ทิศทางไงมองว่าเดือนมีโอกาสจบรูดใช่ไหมขึ้นแบบถ้าครึ่งแท่งได้สวยมากนะคะครึ่งแท่งได้เนี่ยสวยมากครึ่งแท่งก็ขึ้นไปถึงอะไรอะ36ซึ่งมีโอกาสไปถึงนะเพราะว่ามองโซนก็คือจาก time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เขาเป็นเทรนขาลงถ้าเขาผ่านทะลุ high 44ได้ก็คือมีโอกาสปรับโซนขึ้นไปเล่นโซนบนนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเขาปรับโซนขึ้นไปเล่นโซนบนได้ ก็ถือว่ามีโอกาสขึ้นสูงมากนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเดือนที่จะจบแท่งเนี่ยก็นัยยะเลยนะคะ36 1936ตรงนี้สวยถือว่าเป็นการใช้งานครบสมบูรณ์แล้วลูดไส้ขึ้นกลับไปเพื่อเคลียร์ราคา เดือนถัดไปก็มีโอกาสดันราคาขึ้นนะคะตามเทคนิคนะคะดังนั้นใครวางแผนการเทรดเนาะทิศทางใครก็แล้วแต่จะ sell จุดไหนจะ buy จุดไหนสิ่งสำคัญคือต้อง MM ด้วยนะคะเล่นระบบเทรดสั้นก็เข้าเก็บ100จุด300จุดนะคะเล่นระบบเทรดกะเก็บยาวก็ให้ confirm ระยะกันสักนิดนึงนะคะว่า confirm แล้วว่าฉันจะ run trend confirm แล้วว่าฉันจะขึ้นต่อเพียงเท่านี้เวลาเก็บกำไรเราก็สามารถ manage ในการเก็บกำไรระยะยาวได้แล้วนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ